สวัสดีครับพี่น้องพอกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เจอกันตอนเย็นพี่น้องประมาณทุ่มเศษๆนะครับ ทุ่มเศษๆของวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง ผมได้ว่าไว้แล้ว ว่าสิมาถ่ายยามคืนให้เบิ่งนะพี่น้อง นี่ เขาออกขาล่ะพี่น้อง นั่นเห็นบ่ขาเขา เห็นบ่พี่น้องขาเบิ่งใกล้ๆครับ เบิ่งไกลยังบ่เห็นนั่นออกมาแล้วขาหลัง บ่นี่มีลูก บ่ทันเห็นนั่นอยู่ อันนี้บ่บ่สองบ่ข้างหน้าของบ่ตะวันตกนี่พี่น้อง ตายก็มีพี่น้องตายก็มี เห็นบ่หันเขาขาบกันอยู่หัน เป็นคาบนะครับ ตายใหม่ๆนี่ประมาณบ่เกินสองชั่วโมงนะครับเป็นคาบขาวๆ ไดโนเสาร์ท่านออกท่านเห็นไดโนเสาร์อยู่บ่นี่ รู้สึกว่าแบตเตอรี่ผมสิอ่อนบ่ไฟบ่ชัดพี่น้อง นั่น อายุสิบเจ็ดมื้อนะครับ เกิดตั้งแต่เมื่อวันที่เพราะเอาลงพอวันที่ยี่สิบวันที่ ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้ากันยามันนี่กับวันที่สิบหกตุลากับสิบเจ็ดมื้อนะครับ นี่ มันใกล้ๆใกล้ๆพี่น้องมันขึ้นมันค่อยชัดมันเว้นบ่เห็น มันเว้นค่อยบ่ขึ้นมานะครับมันขึ้นค่อยขึ้นมานะครับ เปิดจองเลยพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ จะบาทห้าสิบตังค์นะครับ ศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าแปดเก้าเจ็ดหนึ่ง ตัวละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะครับพี่น้อง ลูกกบนาสีดำนะครับ ฝนตกดีดีสามหมื่นสี่หมื่นมัน ตรงยันแต่เขาบรอดอยู่ แต่ว่าก็มีเดียสมเลบ้างนะครับบ่หลายนะครับ สบายใจแล้วพี่น้องออกออกออกขาล่ะนะครับรอดตายแล้วนะครับ การออกขาน่ะถือว่ารอดตายพี่น้องได้สิบกว่ามือละสิบห้าสิบหกมือ นะครับ ระวังสิบมือลงไปเนี่ยโอ้อันตรายนะครับ ถือว่า ฤดูหนาวชุดนี้ละดีสุดนะครับ ชุดต่อไปท่านพออยู่ว่าสิพอบ่ได้ฝนกับบ่เงียนจักเทีย ฝนก็มีมาตลอดนะผมบ่เย็นบ่เย็นจักเทียฝนนั่นนะ มันนี่ก็นำมีหมดมือมันก็ได้ว่านก็นำหมดมือครับ สองมือ ผมน่ะโอ้ตกดีแท้ฝนปลายฝนนี่ ฤดูพายุเข้านะครับพี่น้อง หมู่น้ำท่วมก็ท่วมท่วมหมู่ท่วมอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง หมู่ แรงบ่มีในแถวนี่มีแต่หมู่น้ำท่วมนะครับ แต่ว่าบ่อผมนี่พอดี น้ำเต็มเลยเต็มหนองกลางเต็มที่อัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมปิดไว้ละบ่ให้น้ำออกแล้วนะครับ มีแต่สิสูบน้ำบาดาลออกมาให้เขาเต็มอยู่ที่ตลอดปีมันสิอยู่ได้บ่ มันร่องเบิ่งสูบน้ำบาดาลอัดลงมานะครับย่ำมันแห้งลงไป สูบลงมาสูบมากับปล่อยออกทางพุ่นนะครับ ปล่อยออกทางเก่านะครับ นี่ เปิดจองเลยพี่น้องเด้อพี่น้อง อีก จักมือสิขึ้นแพนี่ บ่เกินสามมือสี่มือขึ้นแพมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดประมาณวันที่ยี่สิบ มื้อนี้สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบประมาณวันที่ยี่สิบแล้วสิขึ้นแพ สามสิบพุ่นน่ะสิ้นเดือนพุ่นน่ะต้นต้นต้นเดือนมันสิจังสิได้จำหน่ายนะครับ จังว่าสิไปส่งพีพีส่งน้องนะครับ สิ้นเดือนเด้อ วันที่หนึ่งสองสามเปิดจองเลยนะครับ ได้แน่นอนนะครับหนึ่งสองสาม แต่ว่ามีการฉุกเฉินนะครับ แต่ว่ามีเหตุฉุกเฉิน นะครับ เอามันก็ส่งกันมาหลายเลย ถือไฟแต่มาหลายเลยพี่น้องเห็นว่ามีไฟก็บ่เห็นนะครับ อืม ว่าสิได้จักสิบโลสิได้บ่นี่ไหมนี่ สิบโลจักหาพันตัวเอาดอกบ่หลายดอกพี่น้อง บ่ได้ละบ่ <laughs> บ่ละสิบโลสิบโลก็โอเคเลยพี่น้อง สิมีแห้งนะครับ นั่นเห็นบ่ ขาเขา บัดตอนนั้นตอนกลางวันบ่คือบ่ตัวใหญ่ปานใดบัดยามคืนมันก็ตัวใหญ่แท้ มันตาผมฟาง มันตัวน้อยๆตอนตอนมันอยู่ไกลเนาะทึกมันดำตอนยามเว้น เห็นตัวน้อยนึงบัดนี้ตัวใหญ่ล่ะ เห็นบ่พี่น้องหมวกก็มีขา สิบเจ็ดมื้อมีขาแล้วมีแต่วันที่สิบห้าพุ่นนะ สิบห้าสิบหกบ่ได้ถ่ายมาถ่ายวันที่สิบเจ็ดนะครับ อืม พุ่นนะครับมาเข้าแสงนะครับ มาเข้ากล้องนะครับ ดูไปเลยดูน่ารักดีผมว่า ขายาวก็มีขาสั้นก็มี แต่มีขาหนาก็ไดโนเสาร์ปึ๊บตั้งสักลากเลยพี่น้อง อีกวันที่ยี่สิบเนี่ยไดโนเสาร์เต็มเลย เดี๋ยวแพร่ร่วงเต็มเลยเลยบัดนี้นะครับ นี่ผมให้กินอะไรแรงอาหารแรงให้กินอะไร ผมให้กินเต่าแรงผมไม่กินหลายนะครับ เพราะว่าเขามีอาหารเสริมเขาอยู่ มันมีแมงอย่างบุตรน้อยนะครับที่นี่เป็นอองขึ้นมานะครับ เขามาก็นำบ่นำบ่ผมว่านี่แมงน้อยๆนะครับ เวลาผมให้อาหารแมงน้อยๆก็มาเจาะอาหาร วันนี้หวกมันก็เต็กแมงน้อยๆแต่บัดนี้เป็นอาหารหวกเลยนะครับ พอดีพอดีเลย แลกเปลี่ยนกันนะครับ เป็นไดพี่น้องเป็นได ชุดนี้เป็นไงงามบ่พี่น้อง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ขอกำลังใจนะครับ นี่ ผ่านฤดูหนาวไปด้วยกัน สวยๆพี่น้อง ผู้ใดอยากเพาะอยากหยังก็มาเบิ่งเด้อกันอยากมาเบิ่ง ว่างๆก็โทรมา นัดมือมาผมสิเพาะไว้ไว้นี่แหละให้น้ำให้แดด แดดดีๆก่อนนะครับแดดท่านดีตอนนี้ก็เลยท่านเพาะนะครับ มี เอฟ ซี หลายคนเราอยากมาเบิ่งนะครับก็มาเบิ่งได้นะครับ มาเพาะนำกันนี่แหละ แต่ว่าหมองนอนบ่มีท่านละเอามุงมากางนอนเด้อที่นอนนี่นี่ นะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ